สวัสดีค่ะเบญจรัตน์ทองแย้มนะคะ พัฒนาลูกค้าสำนักงานธกสจังหวัดเพชรบุรีนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ธนาคารต้นไม้บ้านถ้ำเสือนะคะ กับพี่น้อยพี่สุเทพพิมพ์สิริ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ประธานธนาคารต้นไม้บ้านถ้ำเสือของเรานะคะ
นะครับ
แล้วก็ท่านรองสามารถเอี่ยมวงนะคะรองฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตกค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะทางจังหวัดเพชรบุรีหรือหลาย ๆ จังหวัดในฝ่ายภาคตะวันตกนะคะ ก็มี ความสงสัยในเรื่องการจัดตั้งธนาคารต้นไม้รวมถึง กระแสของ BAAC Carbon Credit นะคะที่มาแรงมากนะคะ จากกระแสข่าวที่ท่านผู้จัดการใหญ่ไปซื้อขายคาร์บอนเครดิตที่ขอนแก่นนะคะทำให้ลูกค้าธกสนะคะ ทั้งที่เป็นสมาชิกธนาคารต้นไม้ แล้วก็ไม่ได้เป็นนะคะ เข้ามาติดต่อจำนวนมากเลย เพื่อมาถามว่าอยากจะขายคาร์บอนเครดิตกับเขาบ้าง ต้องทำยังไง
อืม
จะเริ่มต้นยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เป็นสมาชิกธนาคารต้นไม้ด้วยทำได้ไหม
ครับ
นะคะ ก็วันนี้ก็อยากให้พี่น้อยกับท่านรองนะคะ ช่วยไขข้อสงสัยนี้ให้กับเกษตรกรหรือคนที่อยากรู้เรื่องนี้ค่ะ
ครับ สำหรับเรื่องธนาคารต้นไม้กับโครงการคาร์บอนเครดิตของธกสเนี่ยนะครับ เรียนอย่างนี้ครับว่าเริ่มต้นมาเนี่ยเราบอกว่าเราไม่ได้คิดไกลไปขนาดนั้นนะครับว่าเราจะขายเรื่องคาร์บอนเครดิตแต่สิ่งแรกที่เราได้ดำเนินมาเนี่ยกับโครงการธนาคารต้นไม้เนี่ยเรามีความมุ่งหวังว่า เราอยากจะเห็นความร่มรื่นเราอยากจะเห็นสิ่งสวยงามที่มันถูกลืมไปในชั่วขณะเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้เรื่องเหล่านี้มันกลับคืนมาแล้วก็เรื่องของระบบนิเวศที่มันเสื่อมโทรมเนาะเราก็บอกว่าเพราะนั้นเนี่ยเรื่องธนาคารต้นไม้ที่เรามุ่งหวังไว้ยังไม่ถึงขั้นคาร์บอนเครดิตเนี่ย แค่เราใช้เป็นหลักประกันเงินกู้ได้เนี่ยก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์กับเรื่องการปลูกต้นไม้ได้ขั้นหนึ่งแล้วแต่เรื่องของคาร์บอนเครดิตเนี่ยอยากให้พี่น้องคิดว่าถ้าเราจะตั้งใจแล้วก็มุ่งหวังในเรื่องของการปลูกต้นไม้และจะ รอรับเรื่องของคาร์บอนเครดิตที่เป็นยอดเงินเข้ามาเนี่ย ผมว่าเราควรจะต้องคิดดูก่อนว่า ในระยะทาง กับโครงการกับมูลค่าที่จะได้กลับมาเนี่ยมันคุ้มค่ากันหรือเปล่าแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราเดินมาตั้งแต่ปี 2549 เนี่ย ทุกอย่างที่มันเกิดทุกวันเนี่ยเป็นเพราะว่าเรายังคงในเรื่องของการอนุรักษ์อยู่เป็นเพราะว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของผลดีที่เราทำมาตั้งแต่แรก แต่คิดว่าเรื่องพวกนี้ ที่เราจะทำกันเรื่องของทีเวิร์เนี่ย มันเป็นเรื่องของดอกเบี้ยปลายทางที่มีมูลค่าแล้วก็ ยังทำให้คนที่เขา ยังไม่ได้หันมาดูเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยกลับมาช่วยกันดูแลอีกแรงหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราตั้งใจแล้วมีคำถามว่า เราจะเอาต้นไม้เนี่ยเข้ามาเป็นโครงการคาร์บอนเครดิตโดยมีต้นไม้อยู่แล้วอะไรอยู่แล้วเนี่ยอยากจะให้เข้าใจนะครับว่า เรื่องการทำคาร์บอนเครดิตกับโครงการธนาคารต้นไม้ซึ่งเป็นลูกค้าธกสเนี่ย ตอนนี้คิดว่า เราน่าที่จะหันมาดูแลพี่น้องที่เป็นเครือข่ายธนาคารต้นไม้อันดับแรกก่อนครับ
ค่ะ แล้วในมุมของธกสอะค่ะ โครงการ BAAC Carbon Credit เนี่ยค่ะ อยากให้ท่านรองช่วยอธิบาย ให้เข้าใจนิดนึงนะคะ ว่าจะต้องเริ่มยังไง แล้วเดินไปยังไงค่ะ มีแนวทางยังไงบ้างคะ
ก็ อยากให้ต่อเนื่องจากพี่น้อยก่อนดีกว่านะครับ ก็ตอนนี้ <coughs> กระแสน่าจะเป็นกระแสโลกกระแสประเทศเรื่องโลกร้อนโลกเดือดอะไรเนี่ยนะครับคนก็เริ่มเห็นพิษภัยของสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงไป ถ้าพูดภาษาบ้านๆคืออยู่ยากขึ้นทุกวันเนาะคำว่าอยู่ยากคือสภาพแวดล้อมบางที่เนี่ย คือบางฤดูกาลที่มัน PM 2.5 ขึ้นสูงๆอะไรเนี่ยเราก็ลำบากแล้วนะครับ แล้วพอกระแสอันนี้ <coughs> มีเริ่มรุนแรงขึ้นเนี่ย จริงๆเนี่ยนะครับมันก็เริ่มมีเรียกเป็นสมาคมทั้งโลกนะ มาตั้งกติกากันว่าเฮ้ยคุณต้องลด การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเท่านู้นเท่านี้อะไรกันอย่างเงี้ยปีนู้นปีนี้นะคำว่า net zero คำว่าความเป็นกลางทางคาร์บอนก็เริ่มมีมากขึ้น เริ่มมีคำว่าจะต้องมีการอะไรมีมาตรการทางภาษีทางการค้าไปต่างประเทศเช่นว่าต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของพี่น้องเกษตรกรที่รับรู้ต้องรับรู้ว่าต่อไปเราส่งสินค้าไปต่างประเทศสำหรับบางประเทศนะ ถ้าตอนนี้นะครับนะเราก็ต้องเริ่มมีที่จะเป็นตาเป็นยี่ห้อว่ามีกระบวนการผลิตที่ มีการปลดปล่อยคาร์บอนน้อยหรือมีกระบวนการโน่นนี่นั่นที่จะลดการปลดปล่อย หรือมีกิจกรรมอะไรเสริมเพื่อที่จะทำให้ มีปริมาณการเก็บคาร์บอนไว้มากขึ้นอะไรทำนองนี้หรือต่อไปในประเทศเราเนี่ยนะอีกไม่กี่ปีเนี่ยจำเป็นนะครับใครที่ติดตามถามไถ่สนใจในเรื่องนี้ ผมว่ามาตรการทางภาษีกฎหมายเรื่องพวกนี้ต้องมีออกมามาตรการทางภาษีต่อไปเนี่ยนะครับไม่แน่หรอก เก็บภาษีรถยนต์อะไรแบบนี้ต่อไปก็ต้องเก็บตามปริมาณการปลดปล่อยเครื่องยนต์แบบนี้ นะใช้เชื้อเพลิงอย่างนี้คุณต้องจ่ายอย่างนี้นะมันอาจจะไม่มีวิถีอะไรที่มันมีการปรับเปลี่ยนไปอะไรทำนองนั้นนะครับมันทำให้คนมาสนใจมากขึ้น เรื่อง Carbon Credit โดยเฉพาะยิ่ง <coughs> พอบอกว่าธกส.ไปทำกับเครือข่ายธนาคารต้นไม้ที่ท่าลี่บ้านแดงนะครับ แล้วก็ ต้นไม้ประมาณสัก 15,000 ต้นได้ Carbon Credit มาสัก400 ตันนะ
ค่ะ
ธกส.ซื้อเอง ซื้อไว้ก่อนซื้อเป็น CSR ด้วยแต่พวกนี้เป็นสินทรัพย์นะครับซื้อแล้วต่อไปเราจะขายจะอะไรมันเป็นสินทรัพย์ของเรานะครับ ได้ล้านกว่าบาทก็เกิดกระแสมากมายธกส.เราก็ถอดบทเรียนจากตรงนั้นแหละแล้ว มาขยายผล ทีนี้ตอนนี้คำถามก็มามากมายดิ่งตรงมาที่ธกส.ทำ BC Carbon Credit เป็นยังไงมีส่วนงานนู่นนี่นั่นบอกว่าเอาแล้วเชิญคนมา100-200 คน ให้ธกส.ไปชี้แจงทีว่าจะปลูกต้นไม้ขาย Carbon Credit เนี่ยต้องทำยังไงแบบไหนสุดท้ายเนี่ย คนธกส.ก็ เวลาไปสื่อสารเราก็บอกว่ามีเงื่อนไขสำคัญมันเป็นโบชัวอะไรออกไปด้วยว่าธกส.เราจะทำ นะกับเครือข่ายธนาคารต้นไม้เป็นลำดับแรก ก็มีคำถามตามมาอีกแล้วธนาคารต้นไม้มันเป็นยังไงแบบไหนอะไรเป็นอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มที่ดีเลยมาเจอกับพี่น้อยเขาเป็นธนาคารต้นไม้แห่งแรกของธกส.ฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตกนะครับ คือตัวนี้นะครับเรื่องของธนาคารต้นไม้พี่น้อยก็บอกแล้วที่มาที่ไปเป็นยังไงแบบไหนนะครับทีนี้ประเด็นที่บอกว่า ต้องเป็นสมาชิกธนาคารต้นไม้เนื่องจากว่า ตัวนี้คือรากของมันจริงๆว่าเราต้องการที่จะปลูกต้นไม้เพื่อ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเพื่อ สภาพแวดล้อมที่มันสมดุลนะการใช้ชีวิตของผู้คนความสมดุลระหว่างธรรมชาติความเชื่อมโยงของผู้คน สัตว์สิ่งของอะไรที่อยู่ในโลกนี้มันไปกันได้เนี่ยนะครับ เป็นสำคัญเป็นลำดับแรก เนาะแล้วก็จริงๆเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างเป็นการสั่งสมมาจาก คนทำธนาคารต้นไม้นะตอนนั้นเราไม่คิดว่ามันจะมาได้ถึงขั้นนี้นะ
ครับใช่ครับ
พอทำธนาคารต้นไม้บอกว่า9คนปลูกต้นไม้9ต้นนี่มันจะได้อะไรแต่ว่าคนชอบอ่ะ
ครับ
ไม่มีใครมาก็ปลูกแล้ววันนี้มีคนมาส่งเสริมอ่ะมีเพื่อน
ครับ
อ้าวพอคุยไปคุยมาเนี่ยคนมันก็มามากขึ้นปีหนึ่งก็ปลูกต้นไม้บ้างเพาะต้นไม้ขายบ้างเฮ้ยพอนานๆไปเนี่ยไม่ได้คิดอะไรปลูกต้นไม้พวกนี้มันโตขึ้น เฮ้ยเราก็ตัดกิ่งตัดอะไรเผาถงเผาถ่านดักน้ำต้นไม้ก็พอได้และยิ่งที่นี่ด้วยนะเนี่ยทำเป็นท่องเที่ยว
ครับ
แล้วคนมาเนี่ยที่นี่ทำเป็นตลาดริมน้ำจามจุรีคนมามากมายตลาดโลคาร์บอนเนี่ยผมบอกเลยนะมีคนกรุงเทพที่ไปเที่ยวแก่งกระจานมาที่นี่สัปดาห์หนึ่งเนี่ย
ครับ
หลายร้อยคนนะครับ นี่เขาก็ให้นิยามว่าเฮ้ยมันก็เป็นชุมชนไม้มีค่าขึ้นมาเห็นไหม
ครับ
เราไม่ต้องไปตัดต้นไม้สักอันหนึ่ง เอ้วันดีคืนดีเขาบอกว่าหลักประกันในประเทศเนี้ย ที่ใช้เป็นเงินฝากพันธบัตรที่ดินอะไรเนี่ยชักจะหมดแล้ว
ครับอืม
แต่คนก็ยังมีความต้องการ กู้หนี้ยืมสินเพื่อไปขยายธุรกิจก็เกิดว่าเอาต้นไม้เนี่ยเป็นหลักประกันนอกจากประเมินราคาที่ดินแล้วสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ประเมินต้นไม้บวกรวมไปด้วยอะไรทำนองนี้นะครับก็เป็นเรื่องของ
ครับ
ชุมชนไม้มีค่าแล้ววันดีคืนดีพอโลกเดือดร้อนมาเนี่ย มันก็จะมี BAAC Carbon Credit เข้ามาแต่ทีนี้ว่าพอว่า BAC Carbon Credit เนี่ยเราใช้ธนาคารต้นไม้มาทำเนี่ยจริงๆมันก็มี volume ของมันอยู่ว่า คนที่ทำเนี่ยมันจะต้องมีต้นไม้รวมๆกันสัก 20,000 ต้นแต่ไม่ใช่ที่เดียวนะจะรวมๆกันใกล้ๆเนี่ย นี่ประเด็นสำคัญเนี่ยเวลาทำเนี่ยนะครับธกส.ก็เป็นคนกลางเป็นคนพัฒนาโครงการเป็นส่งเสริมนะเป็นคนอำนวยความสะดวกแต่เจ้าของโครงการคือที่นี่ นะก็เป็นวิสาหกิจชุมชนก็มีกลไกต้องคอยดูแลนะครับเสร็จเรียบร้อยต้องมีบริษัทประเมินเขาเก็บตังค์ แล้วก็มีอบก.เขาเป็นเขาเรียกนายทะเบียนนะการบริหารก๊าซเรือนกระจกประเด็นปัญหาสำคัญที่ ทุกวันนี้มันไปค่อนข้างจะลำบากสักนิดหนึ่งก็คือว่า พอจะทำจะขาย Carbon Credit เนี่ยมันไม่ใช่จู่ๆมีต้นไม้แล้ววัดจะขายได้เลยนะครับหนึ่งจะเข้าโครงการใช่ไหมไปวัดต้นไม้ก่อนใน20,000 ต้นในพี่น้อยวัดเหนื่อยแล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะพอขึ้นทะเบียน บริษัทประเมินเนี่ยเก็บตังค์ครับ ใครจะจ่าย แล้วไม่รู้เลยเนี่ยอีกกี่ปีจะได้คืนได้หรือเปล่าธกส.ก็เลยเข้ามาจ่ายก่อน
อ่า
ทีนี้ว่ารอไปให้ต้นไม้เนี่ยมันเขาเรียกเก็บคาร์บอนมากขึ้นนะมันจะ3 ปี 5 ปีเนี่ยถึงวันนั้นเฮ้ยเรามีความพร้อมแล้ว วัดอีกรอบหนึ่ง
อ่า
นะ วัดอีกรอบหนึ่งไปบริษัทประเมินเก็บตังค์อีกใครจะจ่าย ก็ธกส.ก็รับไปจ่ายก่อนแล้วก็คาร์บอนที่เพิ่มมาจากครั้งแรกครั้งสองเนี่ยก็เรียกเป็น Carbon Credit แล้วก็เขาบอกว่า เบื้องต้นเนี่ยธกส.บอกว่าเอากองทุนธนาคารต้นไม้มา
ครับ
ก็ ได้ Carbon Credit มาเท่าไหร่ธกสเอา30นี่เบื้องต้นนะต่อไปอาจจะมีการปรับเปลี่ยนและชุมชน70แล้วก็ถามว่าเงินเอามาจากไหนกองทุนธนาคารต้นไม้สมัยก่อนเนี่ยตั้งแต่พี่น้อยก็น่าจะมีส่วนร่วมในการออกผลิตภัณฑ์นี้พอสมควรก็คือคนรักสภาพแวดล้อมเยอะในกรุงเทพในเมืองใหญ่อะไรเนี่ยแต่เขาไม่มีโอกาสมาปลูกต้นไม้อะไรหรอกเขามาฝากตังค์บอกว่ามีเงื่อนไขว่าดอกเบี้ยได้เท่าไหร่ เขาหัก50ตังค์มาเข้ากองทุนธกสก็อีก50ตังค์มาเข้า นะแล้วก็มีเงื่อนไขว่ากองทุนนี้จะต้องเป็นกองทุนที่ทำเรื่องต้นไม้เท่านั้น พอเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับท่านทั้งหลายที่ติดตามคงพอเข้าใจแล้วแหละ ว่าทำไมเงินก้อนนี้จะไปจ่ายให้นายโน่นนายนี่นายนั่นที่ไม่ได้เป็นสมาชิกธนาคารต้นไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะธกสที่บอกว่าเราได้ Carbon Credit จากการที่มีส่วนแบ่งสัญญากันนะ3 ปีที่เราจ่ายไปก่อน 30% แล้วก็กลับคืนสู่กองทุนธนาคารต้นไม้ขยายผลต่อไปอะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
ก็เป็นที่มาที่ไปในเรื่องของการที่ทำไมต้องเป็นสมาชิกธนาคารต้นไม้แล้ววันนี้ผมไม่ได้ฟังพี่น้อยนะจะต้องให้พี่น้อย
ค่ะ
เล่าให้ฟังความยากลำบากในเรื่องของผมว่าเป็นแกนเป็นแก่นที่มีจิตวิญญาณของการทำธนาคารต้นไม้จริงถ้าคนที่เรามาทำเรื่องพวกนี้ BC Carbon Credit หรือ ทำเรื่อง สภาพแวดล้อมถ้ามีจิตวิญญาณจริง ตรงเหมือนกับที่ทำธนาคารต้นไม้ที่พี่น้อยเล่าให้ฟังบางส่วนและจะเล่าต่อไปเนี่ยผมว่าการทำ BC Carbon Credit ต่อไปในอนาคตข้างหน้า มีความยั่งยืนเนี่ยมันน่าจะ คนที่จะมาตั้งหลักว่าจะปลูกต้นไม้รอ14-15 ปีจะขายอะไรก็คงจะลดลงว่างั้นนะครับก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นว่าเราทำอะไรด้วยความเข้าใจเนาะครับ
ก็ตอนนี้นะคะก็ทางธกสเพชรบุรีนะคะก็ร่วมกับธนาคารต้นไม้บ้านถ้ำเสือนะคะก็ตกลงกันนะว่าพี่น้อยเนี่ยจะเป็นธนาคารต้นไม้แรกนะคะเนาะในฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตกที่จะทำโครงการทีเวอร์กับเรานะคะ
ครับ
ก็พี่น้อยเห็นว่ายังไงบ้างคะโครงการทีเวอร์ซึ่งธนาคารต้นไม้ของพี่น้อยเนี่ย ก็ร่วมกับธกสมาตั้งนานแล้วเกิดออกดอกออกผลมากมายไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือตลาดอย่างที่ท่านรองว่านะคะอยากให้พี่น้อยพูดถึงธนาคารต้นไม้ ตั้งแต่ต้นนะคะจนถึงมาถึงกระบวนการขาย Carbon Credit นะคะ
ครับ เริ่มแรกแล้วครับเราบอกว่าเราอยากจะเชิญชวนพี่น้องเนี่ย ช่วยพ่อหลวงเราปลูกต้นไม้ก่อนนะครับ ทีนี้ในเมื่อครั้งแรกเนี่ยเราบอกว่า ในเมื่อเรามีจิตสำนึกเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ย ในอนาคตเราจะเอาเงินเป็นตัวตั้งเนี่ยผมว่ามันจะเดินลำบากลำบากมากถ้าเราทำด้วย หัวใจของเราว่า เราอยากจะทำเรื่องพวกนี้ ถึงเราจะไม่ได้แต่เราอย่าลืมว่าวันนี้เราทำให้กับคนอื่นนะเราทำให้คนอื่นเราไม่ทำเพื่อตัวเอง แต่เราก็มองว่าถ้าทำเพื่อคนอื่นแล้วเนี่ย เราจะได้อะไรใช่ไหมครับแต่ที่เราทำแล้วเนี่ย ในขณะที่สำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยสิ่งที่เราได้คือเราได้ความสุขที่เราได้ทำ แต่พอทำแล้วปุ๊บ กลับมีความสุข ในขณะที่คนอื่นไม่เห็นนะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่มันหาซื้อไม่ได้ในท้องตลาด แล้วเราจะไปเสาะแสวงหาอะไรนอกจากความสุขแต่ทำมาแล้วบอกกับความสุขกินได้ไหม ผมว่ามันเป็นยาพลังเลยนะพร้อมที่เราสู้ต่อไปแม้กระทั่งปัญหาและอุปสรรคตั้งแต่ต้นๆเลยเนี่ยมีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
อืม
มีทั้งคนสนับสนุนคนคัดค้านแต่ว่าความมุ่งมั่นนะครับที่เราคิดว่า สิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่รัชกาลที่9ท่านทรงพูดไว้เนี่ย วันนี้ พวกเราได้เห็นแล้วว่า ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องของการเมืองเรื่องของ อะไรต่อมีอะไรที่มันจะเกิดขึ้นภายใน20 ปีข้างหน้าที่พระองค์ท่านพูดไว้เนี่ยวันนี้เราบอกว่าถ้าเราไม่ยึดมั่นและเราไม่เกิดศรัทธาในวันนั้นเนี่ย สิ่งที่เห็นผลิดอกออกผลทุกวันในที่บ้านถ้ำเสือเนี่ยผมว่า มันจะไม่มีภาพนี้เกิดขึ้นมาเลย เนื่องจากว่าเรื่องของโครงการธนาคารต้นไม้เนี่ยพอทำเสร็จแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นเงินเป็นทองนะครับไม่ได้
อืม
เพียงแต่เราได้เป็นองค์ความรู้ที่จะบอกต่อให้กับพี่น้องที่เขาสนใจ แล้วก็คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยเขาไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อน แต่พอเขาไม่ได้เห็นกิจกรรมที่เราทำเขาได้มองเห็นประโยชน์ในอนาคต กลับกลายเป็นว่าเราเนี่ย เป็นคนที่มาก่อนการ แต่จริงๆที่เราไม่ตั้งใจนะเพียงแต่ว่าเราอยากจะทำเท่านั้นเองแต่เชื่อนะครับว่า ถ้าหลายๆคนยังไม่ได้ทำและที่อยากจะทำเนี่ยอย่าเอาเงินเป็นตัวตั้งครับแล้วจะเดินยาก ถ้าผิดหวังแล้วเนี่ยมันจะไม่อยากทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นแล้วเอาความสุขในวันข้างหน้าเป็นที่ตั้งแล้วรับรองว่า
อืม
มันจะยังผลได้ในอนาคตแน่นอนครับ
ค่ะ ก็ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะถามท่านรองนิดนึงนะคะว่าอยากจะฝากอะไรกับลูกค้าธกสหรือคนที่สนใจนะคะว่า จะทำยังไงเรื่องธนาคารต้นไม้แล้วก็พัฒนามาสู่ BAAC Carbon Credit ของเราได้ค่ะ
ก็คงจะ ก็ฝากไว้ ไม่ได้มากมายนักนะทั้งในเรื่องของ BAC Carbon Credit ที่ธกสเป็นผู้ประสานงานหลักก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ในเรื่องของธนาคารต้นไม้ นะอยากให้สิ่งเนี้ย นะเป็นสิ่งที่ มีเป้าหมายสุดท้ายในเรื่องของการดูแลสภาพแวดล้อมให้มันเกิดความสมดุลและเราจะอยู่ง่ายขึ้น นะต่างจากทุกวันนี้ที่เราอยู่ยากขึ้นทุกวันทุกวันนะโลกจากร้อนเป็นเดือด จะเดือดที่สุดในอนาคตข้างหน้าและจะไม่มีวันหวนกลับมาเหมือนเดิมนะครับ และอีกอันที่เป็นเป้าหมายเหมือนที่ฟังจากพี่น้อยก็คือว่า ถ้าเป้าหมายของเรา อีกอันหนึ่งพอสภาพแวดล้อมมันคงที่นิ่งนะคือความสุขเนี่ยของการปลูกต้นไม้อยู่กับต้นไม้อยู่กับธรรมชาติเนี่ยนะครับผมว่าความสุขนี้เป็นความสุขเย็นเนาะ ไม่ได้เป็นความสุขที่ร้อนรุ่มที่เราปลูกต้นไม้และตั้งตารอมันโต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 10-30 ปีมาขายคาร์บอนเครดิตนั่นมันน่าจะเป็นผลพลอยได้ผมว่าเรามีจุดเริ่มในลักษณะเช่นที่ว่านี้ จะยั่งยืน แล้วก็การดำเนินการในเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เรียนยืนยันว่า มาถึงวันนี้ได้เนี่ยไม่ใช่ธกส.ลำพังนะครับการเคลื่อนธนาคารต้นไม้ได้จากคนมีใจนะ
ครับใช่ครับ
เนาะ
ครับ
คนเห็นต่างเยอะแยะมาได้จากคนมีใจได้จากเครือข่ายชาวบ้านจริงๆนะครับ เขาเรียกเป็นการขับเคลื่อน แบบระเบิดจากข้างในไม่ใช่พนักงานธกส.มาบอก1 2 3 4 ไม่ใช่เลยนะครับเรื่องพวกนี้มันถึงได้
อ่า
คนที่เดินผ่านการพิสูจน์มา 16-17 ปีเนี่ย นะถึงได้มีความสุขถึงได้ตอบตัวเองว่ายั่งยืนและความสุขอันหนึ่งของคนเครือข่ายธนาคารต้นไม้นะ เราน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะยิ่งลึกในเรื่องของการปลูกป่าก็คือปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ต้นไม้ที่ปลูกลงไปในพื้นดิน นะของชาวธนาคารต้นไม้ทุกคน นะ พวกเรามีจิตวิญญาณว่าเราจะปลูกในหัวใจของก่อนเป็นลำดับแรก นะ เชื่อแน่ว่า นะ ท่านผู้ได้ที่ได้ติดตามอะไรทั้งหลายเนี่ยนะเรามาร่วมกันทำเรื่องพวกนี้ นะเพื่อความสุขเพื่อความยั่งยืนนะครับเพื่อให้โลกเราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอยู่เย็นเป็นสุข มากขึ้น ขอบคุณครับ
ค่ะธกสทำเพื่อโลกนะคะ
ครับ
แล้วพี่น้อยทำเพื่ออะไรคะนิดนึงสุดท้ายค่ะ
อย่างนี้ครับ ที่บอกว่าที่เราเรียนไปคือว่าเราทำเพื่อคนอื่นเนี่ยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราจะทำแล้วเราจะไม่หวนกลับไปดูเลย วันเวลามันผ่านไปเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกว่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง แล้วผลกระทบตอนเนี้ยวันเนี้ยเราเจออะไรบ้างเราจะมีแนวทางแก้ไขในอนาคตอย่างไร ตัวธนาคารต้นไม้เนี่ยตอบโจทย์ได้ครับว่าต้องกลับไปมองในอดีต ดูสภาพปัจจุบันแล้วอนาคตเราจะวางฐานรากกับลูกหลานยังไง เราไม่ต้องบอกว่า ปลูกแล้วรวยนะจะมีสินทรัพย์จะมีอย่างนี้นะแต่เชื่อเหลือเกินนะครับว่าต้นไม้ทุกต้นที่ก่อเกิดขึ้นมาจากมือเราเนี่ย มันจะเป็นพลังมันจะเป็นพลังให้คนในครอบครัวให้ชุมชนให้ประเทศชาติ รวมทั้งมวลมนุษยชาติบนโลกนี้อยู่กันแบบ ไม่รุ่มร้อนเราไม่รุ่มร้อนเนื่องจากว่าวันนี้ยังไม่มีใครทำหรือทำอาจจะทำน้อยแต่ว่าพี่น้องธนาคารต้นไม้เราเนี่ย ผมมีความเชื่อมั่นว่าแต่ละคนเนี่ย เป็น DNA สีเขียวหมดแล้ว เพราะทุกคนพร้อมที่จะทำเราบอกว่าเราไม่ได้ทำเพื่อชุมชนไม่ได้เพื่อประเทศ แต่เชื่อนะครับว่าเรื่องเหล่านี้ถ้าเรารวมตัวกันทำเป็นกลุ่มก้อนเป็นก้อนใหญ่ๆผนึกกำลังกันเนี่ยเราสามารถได้คุยกับประชาคมโลกได้อย่างไม่อายใครแล้วอีกอย่างหนึ่ง พอมันเกิดความสมบูรณ์ความสมดุลมีแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราส่งต่อแผ่นดินสยามแผ่นนี้ ให้กับลูกหลานอย่างสง่างามที่สุดครับ
โอ้ ฟังแล้วจะบอกว่าทึ่งเลยก็ว่าได้นะคะพี่น้อยสุเทพพิมพ์สิริของเรานะคะ แล้วก็ท่านรองสามารถเอี่ยมวงศ์นะคะทำเพื่อความสุข แล้วก็ต่อยอดไปให้ชุมชนสังคมโลกนะคะนะแก้ปัญหาสภาพแวดล้อมของเราส่งต่อยอดให้ลูกหลานนะคะเนาะม่อมก็ได้ฟังได้เป็นส่วนหนึ่งของ
ครับ
เนาะโครงการ Carbon Credit หรือธนาคารต้นไม้ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะก็คิดว่าวันนี้นะคะ ทั้ง3คนเราเนี่ยนะคะน่าจะตอบข้อข้องสงสัยหรือข้อข้องใจของใครหลายๆคนหรือลูกค้าเกษตรกรที่อยากจะทำโครงการนี้ได้ไม่มากก็น้อยนะคะก็ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ค่ะก็ขอลาไปก่อนนะคะเรา3คน
ครับผม
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ